มันจะมีแบบเป็น part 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 เลยก็คือแบบช่วงแรกก็จะแบบปวดแต่ว่าทนได้ ช่วงกลางๆก็คือจะแบบเริ่มดีขึ้นพอช่วงสุดท้ายก็คือแบบโอเคเลยค่ะ เรียงสวย ชื่ออ๋อมค่ะ มาจัดฟันค่ะ เพราะว่าหนูแบบมีฟันข้างหน้ามันยื่นออกมาค่ะ แล้วมันก็เหมือนตรงนี้มันจะแบบเข้าไปข้างใน
ตอนที่ใส่เครื่องมือจัดฟันไปมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ถ้าก็ยากพอสมควรนะคะ เพราะว่าอาทิตย์แรกก็กินข้าวไม่ได้หนึ่งอาทิตย์ แต่ก็พอจัดเสร็จก็รู้สึกดีค่ะใช้ชีวิตโอเคขึ้นยิ้มสวย มันจะมีแบบเป็น part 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 เลยก็คือแบบช่วงแรกก็จะแบบปวดแต่ว่าทนได้ พอมาช่วงนี้มันก็เริ่มแบบช่วงกลางๆก็คือจะแบบ เริ่มดีขึ้นพอช่วงสุดท้ายก็คือแบบโอเคเลยค่ะ เรียงสวย มาทำฟันกันที่ Dental Image ได้นะคะ พี่พนักงานก็บริการดี คุณหมอบริการดีทุกคนเลย ที่จอดรถก็กว้าง สวยสะอาดค่ะ